หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาว่าท่านนายกเศรษฐาทวีสินได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะ ก็มีความพยายามเชื่อมโยงว่าโอ้แบบเนี้ยเศรษฐาต้องรอดคดีแน่นอนเลยนะคะ คดีที่เขาหมายถึงก็คือคดีที่ถูกกล่าวหานะคะว่าละเมิดมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง กรณีที่มีการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี แม้ว่าคุณพิชิตจะได้ลาออกไปแล้วในตอนนี้นะคะโบต้องบอกว่าความเชื่อมโยงอันนี้มันไม่มีน้ำหนักนะคะ ไม่ควรมิบังควรที่จะเชื่อมโยง แล้วก็จริงๆแล้วไม่ได้มีเหตุผลที่จะเชื่อมโยง การรับเครื่องราชนั้นขณะที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติมากๆสำหรับนายกรัฐมนตรีทุกคนนะคะ ที่มักจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันนี้ ส่วนคดีของคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าคำกล่าวหาเนี่ยคือกล่าวหาว่าเนื่องจากคุณพิชิตเนี่ยมีปัญหาเรื่องจริยธรรมนะคะ เคยต้องโทษจำคุก แล้วนายกเศรษฐาไปแต่งตั้ง ก็จะถือว่านายกเศรษฐานั้นขาดมาตรฐานทางจริยธรรมไปด้วย อันนี้คุณเศรษฐาจะถูกหรือผิดต้องไปดูว่าคุณพิชิตนั้นเป็นผู้ที่ขาดมาตรฐานทางจริยธรรมจริงหรือไม่ ย้อนกลับไปที่คดีของคุณพิชิตค่ะ ข้อเท็จจริงคือคุณพิชิตไม่เคยต้องคำพิพากษาให้จำคุกในคดีทุจริตหรือว่าให้สินบนเลย แต่เป็นการถูกคำสั่งให้จำคุกในคดีในคดีละเมิดอำนาจศาล ซึ่งเป็นคนละเรื่องกัน การที่ใครคนหนึ่งละเมิดอำนาจศาลนั้นไม่เท่ากับการผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง เพราะถ้าจะบอกว่าเขาผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ต้องมีการพิพากษาด้วยกระบวนวิธีพิจารณาคดีอาญาตามปกติ ถึงจะพิสูจน์ได้ว่ามีการให้สินบนแก่เจ้าพนักงานจริงหรือไม่ แต่ข้อเท็จจริงในคดีของคุณพิชิตก็คือ คดีนั้นไม่ได้ผ่านชั้นอัยการไปเลยนะคะ เพราะว่าอัยการสรุปสรุปสำนวนแล้วมองว่าไม่มีน้ำหนักพอที่จะส่งฟ้อง ดังนั้นเรื่องนี้ถือว่าไกลตัวจากคุณเศรษฐามาก ถ้าจะมาบอกว่าการที่คุณเศรษฐาแต่งตั้งคุณพิชิตนั้น นายกเศรษฐาผิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ถือว่าเป็นการเชื่อมโยงที่ไกลเกินไป เพราะไม่มีฐานข้อเท็จจริงว่าคุณพิชิตได้กระทำความผิด ไม่มีคำพิพากษาว่าคุณพิชิตได้กระทำความผิดจริงๆนะ ดังนั้นคดีนี้ถ้าดำเนินไปตามปกติ นายกเศรษฐา หลุดพ้นอยู่แล้ว ตามความเห็นของโบนะคะ ดังนั้นจึงมิบังควรที่จะไปโยงถึงเรื่องการได้เครื่องราชว่าจะเป็นเหตุให้รอดคดี เหตุผลก็เป็นแบบนี้ค่ะ